ตอนนี้หน้าฝนมันน้ำมันก็จะเป็นสีแดง
ออกส้มๆ แม่น้ำน่านนี่ก็ไหลผ่านพิจิตรนี่
ผ่านไหม
ผ่านมาไปพิจิตรก็แม่น้ำน่าน
ใช่ นี่ครับแม่น้ำน่าน มัน
นี่บอกชุมชนลาว
นู่นไง เห็นหลังคาอยู่ไหมพี่
ชุมชนละคนลาวเลย
ใช่
ลาวแบบพูดไทยป่ะ
พูดไทยแต่เขาก็จะมีประเพณีของเขาอยู่
อ๋อ
ถนนสีฟ้าสดใสนะพี่นะ
ฮะ
มันจะตัดกับน้ำ ตอนนี้หน้าฝนมันน้ำมันก็จะเป็นสีแดง
ออกส้ม
ออกส้มๆนะ นี่ครับ
ๆจังหวะมันดี จังหวะมันดี เบื้องหลังของถนนสีฟ้าไอ้สีฟ้าที่เราเห็นก็มีเบื้องหลังใช่ไหม
ครับก็จะมีเบื้องหลังอยู่
ซึ่งเราไม่เล่าดีกว่า
ซึ่งเป็นไปด้วยความตั้งใจของ ในเจตนาดีของทุกคนครับอยากให้พิชัยสวยงาม
ใช่พิชัยไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมาเนี่ยเดินกับเก่งพักที่เห็นนะไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ฮะ
พี่ไปแต่ถ้าอยาก อะไรนะ
อยากรู้
อยากรู้ต้องมาพิชัย
อ่า ใช่ใช่
พิชัยไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าอยากรู้ต้องมาพิชัย
ต้องมาต้องมา
มาแล้วจะอึ้งกับความเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่ามีประวัติศาสตร์ที่ น่าสนใจมากคือตัวเองเป็นคนชอบประวัติศาสตร์พอฟังเก่งเล่าแต่เมื่อวานก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบ
อือฮึ อืม อือฮึ
คือมันเชื่อมโยงในสิ่งที่เราคิดไม่ถึงเนี่ยอย่างเราไม่เคยเราเคยมองข้ามพิชัยเป็นแค่อำเภอเล็กๆแต่พอมานั่งคุยกับเก่งแล้วโอ้โห
อ่าฮะ
แม่งมีอะไรมากกว่านั้นอย่างที่บอกครับพิชัยไม่มีอะไรเลย
อ่าฮะ
พิชัยไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่ควรจะมาเพราะว่าถ้ามาแล้วจะรู้เลยว่า
แต่ควรจะมา <laughs> มันไม่ใช่อย่างที่คิดอ่า
มัน ไม่ใช่อย่างที่คิดมันโอ้โหมัน ถ้านั่นบอกว่า มันแก้วอ่ะมันแก้วไปรุ่นก็บอกมันแก้วมันแก้ว
<laughs> มันแจ๋ว
มันแก้วมันแก้ว
แปลด้วยครับเพราะผมออกจะเป็นรุ่นตกขอบ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิด Google นิดนึง แหม ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกแหม แหม โยนเข้ามารับไม่ทันเลยจ้ะแหม
<laughs> นู่นตรงนู้นจะเป็นคลอง ปากคลองนะครับมันจะไปแม่น้ำยม
อันไหนฮะ
นู่นนะตรงหลังคาบ้านตรงต้นไม้นั่นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเราจะเห็น
อ๋อ อ๋อเป็นคลองลัดที่จะไปแม่น้ำยม
ใช่ นะครับ ก็เหมือนกับบ้านริมน้ำทั่วไปซึ่งตรงเนี้ยได้เป็นชุมชนเก่าของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับ
ถนนเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ถนนเส้นเนี้ยใช่
แล้วก็สังเกต
หน้ามันก็จะติดกับถนนใช่ไหมพี่และข้างล่างมันก็จะยกสูงขึ้น มันก็จะเป็นบุ่งน้ำมันเวลาหน้าน้ำมาน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมาถึงตรงนี้
โอ้
เนี่ยครับ และถนนเส้นเนี้ยก็มีอายุอยู่ที่130 ปีเส้นเนี้ยนะครับ
โอ้ ชื่อถนน
ถนนตอนนี้มันเป็นชื่อถนนมหาธาตุ
อ่า
ถนนมหาธาตุก็คือเริ่มตั้งแต่วัดมหาธาตุตรงเคนนี่เฮาส์ครับ
อ่าฮะ
เริ่มอยู่ตรงนั้น มันก็จะมีวิถีชีวิตอย่างนี้ครับโรงเรียนบ้านในเมืองเป็นโรงเรียนประถมที่มีอายุตอนนี้ก็102 ปี
โอ้
โรงเรียนเนี้ยนะครับ102 ปี
โอ้ นโยบายการศึกษาประเทศเรานี่แม่งไม่ได้ส่งเสริมที่อะไรเลยนะ คือเดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยว หันมาเอ๊ะมันกดถ่ายอยู่เดี๋ยว
ถอนไปแล้วเมื่อก่อนศูนย์ท่ารัฐสวัสดีครับเจ้านาย ครับ Can you speak Thai? Can you speak Thai? Can you speak English? <laughs> A little little โอเคโอเค
Can you Lao language?
ลาวเหนือ
อ๋อเพราะว่าศูนย์ราชการอยู่ตรงทางนี้ทั้งหมด
ใช่ใช่ โรงพยาบาลก็จะอยู่ข้างหลังไปดูโรงพยาบาลไหม
นี่ไง โปรดเรียกใช้เราเพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราอันนี้ปะ
นี่ไง
ไหน คือศูนย์ราชการ
พี่เรียกได้แต่ตอนกลางคืนนะพี่จะต้องมาจุดธูปตรงนี้
เพราะว่าไม่มา
พี่ต้องมาจุดธูปไง
อยู่ตรงนี้ไม่น่า work
<laughs> นี่ครับโรงพยาบาลเก่าตอนนี้เป็น ชมรมแพทย์แผนไทย <laughs> สวัสดีครับ
ตอนนี้คือปิดหรือยังมีอยู่
ปิดแล้วพี่
เพราะดูเส้นทางก็ไม่น่าจะเปิดแหละ หลงเหมือนกัน
ใช่ เนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลเก่าผมอะจะบอกว่าผมเคยมาผ่าตัดตาตรงนี้เนี่ยนะแล้วสำเร็จด้วยตาผมเป็น กุ้งยิง
อ่า
เนี่ยเดินลงไปนี่ก็ ลงน้ำนี่ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้
เลียบแม่น้ำ
เรียบมันนะ นี่เมื่อก่อนก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าเลยครับเนี่ย
มีของทุกอย่าง
ใช่
นี่บ้านแถวนี้สวยนะเป็นบ้านทรงเก่าๆซึ่งเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ละ
สวัสดี เนี่ยครับได้แล้วนะครับบ้าบิ่น
อร่อยมาก
อร่อยครับ
อร่อยจริงๆ คืออร่อยขนาดที่ว่า เก่งไม่เป็นไรลูกผมรีบไปครับคุณป้าพูดอย่างเงี้ย3 รอบครับ <laughs> ไม่ไปสักที
<laughs> ไม่ไป
ผมไปแล้วนะ ก็อยู่ตรงนั้น
<laughs> เออ
ผมไปแล้วนะแต่มือเนี่ยเขาหยิบไปด้วย <laughs> ประเด็นคือมือหยิบไปด้วยครับอร่อยจริงอร่อยจริงขนมบ้าบิ่นของ
<laughs> เออ เจ๊หนู
เจ๊หนู
ครับ
อร่อยจริง
เนี่ยแล้วเราก็มาถึงที่นี่แล้ว Kenny House
เจนี่เฮา
อ่า
ก็ เชิญชวนนะครับที่บอกว่ามาพิชัยไม่มีอะไรหรอกพูดเล่นแต่ถ้าพูดจริงๆคือพิชัยเนี่ยมีอะไรที่ต้องบอกว่าคิดไม่ถึงเยอะมากเยอะจริงที่แบบปกติตอนก่อนที่จะมาที่เนี่ยผมก็คิดว่าพิชัยเป็นแค่อำเภอเล็กๆแล้วก็คงไม่มีเรื่องราวอะไรที่แบบให้เราได้เดินหาแต่ปรากฏว่ามันมีอะไรมากกว่าที่ผมคิดประทับใจมากอย่างแรกเลยก็คือเรื่องราวของอำเภอเองซึ่งแบบ มันเชื่อมโยงถึงประวัติศาสตร์ซึ่งบางอันเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนไม่ใช่แค่เรื่องของพระยาพิชัยอย่างเดียวแต่มาพูดถึง ไปถึงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งมันสนุกมากต้องถ้าใครมาอยากให้แนะนำมาที่ Kenny House แล้วมาคุยกับ คุณเก่งหรือเคนนี่เนี่ยซึ่งทำเรื่องราวค้นคว้าเรื่องของพี่ชัยเนี่ยได้อย่าง รอบด้านใช้ว่ารอบด้านแล้วก็ลึกด้วยซึ่งผมถือว่ามันเป็นอะไรล่ะเป็น option เสริมสำหรับคนที่สนใจหรือคนไม่สนใจอะไรเลยกะว่ามาถ่ายฟินๆก็มาได้พิชัย มีเสน่ห์ของมันเองนอกจากเรื่องราวของอำเภอแล้วที่น่าสนใจก็คือเรื่องของอาคารครับผมไม่เคยเจอที่ไหนที่มีบ้านไทยที่เป็นไม้ที่ยังเก็บรักษาและมีชีวิตอยู่เนาะคือเราจะเห็นบ้านไม้หลายๆที่เนี่ยมันก็จะถูกปล่อยให้ตายไปตามสภาพแต่ว่าที่เนี่ยคนยังอยู่ในอาศัยบ้านทำให้บ้านมันมีชีวิตแล้วมันรู้สึกว่ามันมีวิถีชีวิตของไทยแบบเดิมๆที่ยังสู่บ้านไม้มันมีภูมิปัญญาที่บ้านทุกหลังจะยกพื้นสูงอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เห็นในหลายๆที่แต่บางที่ก็ยังบางที่ก็มีอยู่แต่ที่เนี่ยจะค่อนข้างเยอะแล้วมันสวยงามในความคิดของผมผมเป็นคนชอบเดินดูบ้านก็ อย่างที่บอกย้ำอีกทีมาพิชัยไม่มีอะไรหรอกที่พูดไปเมื่อกี้ไม่มีอะไรจริง ที่เรื่องไปพูดไปไม่มีอะไรแต่ถ้าอยากมาก็เดี๋ยวจะมีอะไรเองถ้ามาแนะนำมาพิชัยนะครับมาที่ Kenny House นะครับอ๋อ อย่าลืมเมนูเด็ดของ Kenny House ครับก๋วยเตี๋ยวเส้นสด รสสดจริงๆทำให้เห็น ปั้นเส้นตั้งแต่เริ่มต้นอร่อยมากอร่อยมากอยากชวนทุกคนมาที่ Kenny House อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวเขาคงมีที่อยู่ให้ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ฮะได้ถ่ายดีกว่า กดอ่ะว่า
<laughs> เดี๋ยวค่อยตัดใหม่
<laughs> แค่นี้แหละ
<laughs> เออ
ผมมีเคล็ดลับของเก่งไว้นะครับใครอยากได้
ครับเผื่อทาง อยากได้ผมก็มีเหมือนกันครับพี่ โอเค